สวัสดีครับ ชื่อคุณอะไรครับ
อภิสิทธิ์ครับ
ครับ รับงานอะไรจากร้านโพธิ์ทองครับ
เอ ที เอ็ม ครับ
ครับ ใช้ระยะเวลาในการทำ
ก็ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่า ส่งงานครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกครับ
ได้อ่าครั้งนี้รับเงินจากร้านโพธิ์ทองเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับ
ครับ แล้วค่าโฆษณาจากร้านโพธิ์ทองที่ไหนครับ
ก็จากเว็บไซต์ครับ
อ๋อ ก่อนที่มารับงานกับร้านโพธิ์ทองเนี่ย เคยมีความรู้ด้านงานฝีมือเกี่ยวกับงานศาสตร์มาก่อนไหมครับ
ตรงนี้ไม่มีครับผม
อ่าก่อนที่จะรับงานจากร้านโพธิ์ทองเคยรู้คำติชมต่างๆจากร้านไหม
ตรงนี้ก็ดูจากเว็บไซต์ครับผม ก็แล้วก็โทรติดต่อสอบถามมาทางร้าน
แล้วมีความรู้สึกยังไงครับ ที่ทำงานกับร้านโพธิ์ทองแล้วงานผ่านงานต้องแก้
ก็ก็รู้สึกดีนะครับ ตอนงานผ่านก็รู้สึกดีที่เอ่อสร้างรายได้เสริมให้ตัวเอง งานแก้ก็ต้องเอ่อก็ต้องแก้ไปเพราะว่าแรกๆเราทำมาครับผมมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง
ครับ หลังจากรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองแล้วนะครับอาพอจะแนะนำญาติหรือเพื่อนต่างๆไหมครับ
ก็แนะนำไปแล้วครับผมญาติก็สนใจอยู่
ครับ สุดท้ายเดี๋ยวให้คำแนะนำกับคนที่อยากหารายได้เสริม อยากรับงานไปทำที่บ้านจากร้านโพธิ์ทอง แต่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำนิดหนึ่ง
ก็แรกๆงานก็อาจจะออกมาได้น้อยใช้เวลาเอ่อระยะเวลาทำนานนะครับผมก็ต้องต้องใช้เวลาในการทำก็ต้องฝึกฝนกันไปครับผมงานแรกๆก็อาจจะมีแก้บ้างครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวรบกวนเชิญรับค่าแรงเลยครับคุณป้า
ครับ
อ่า โอเค ขอบคุณครับ